สปปลาวยังคงวิกฤตหนักจนทางการลาวต้องออกมายอมรับว่าทั่วประเทศลาวแม่นยังขาดแคลนแรงงานอย่างหนักหน่วง พอคนลาวจำนวนหลายโดยเฉพาะวัยหนุ่มลาวได้แห่หลั่งไหลกันไปทำงานอยู่ประเทศไทยกันจนหมดย้อนสภาพเศรษฐกิจของสปปลาวค่าแรงที่บ่เพียงพอกับค่าครองชีพที่ยังคงปรับตัวสูงขึ้นจนเฮ็ดให้ผู้ประกอบการบริษัทโรงงานต่างๆทั่วประเทศลาวเตรียมแห่เจ๊งไปตามๆกัน ซึ่งหลังจากที่พวกเราได้มีการรายงานเกี่ยวกับการที่ทางการลาวได้ออกมาตรการนโยบายต่างๆเพื่อหวังดึงแรงงานลาวที่กำลังหลั่งไหลไปทำงานอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะอยู่ประเทศไทยหลายที่สุดในปัจจุบันให้กลับคืนมาทำงานอยู่สปปลาวด้วยการเปิดรับแรงงานลาวที่กลับมาบ้านให้มีโอกาสได้ไปฝึกอบรมวิชาชีพเพื่อจะสืบต่อเข้ากระบวนการการจ้างงานอย่างทันทีเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานคนลาวที่ได้ส่งผลกระทบต่อกับภาคธุรกิจบริษัทโรงงานต่างๆทั่วประเทศลาวต่างก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกันโดยมาล่าสุดก็ได้มีผู้ประกอบการนักธุรกิจจำนวนหนึ่งในสปปลาวก็ได้ออกมาแสดงความกังวลต่อกับสถานการณ์ดังกล่าวที่โรงงานของตนกำลังได้รับผลกระทบจากสภาพการขาดแคลนแรงงานในตอนนี้ซึ่งก็อิงตามการรายงานจากบทสัมภาษณ์ของนักธุรกิจในสมาคมตัดหยิบแห่งสปปลาวได้มีการเปิดเผยว่าการส่งออกเครื่องนุ่งห่มของลาวได้มีท่าเอียงที่เพิ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเฮ็ดให้โรงงานตัดหยิบทั้ง แปดสิบห้า แห่งทั่วประเทศลาวได้มีการเร่งการผลิตเพื่อให้ทันกับการส่งซื้อจากต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นแต่สุดท้ายกลับต้องมาเจอกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานคนลาวจำนวนหลายถึง เก้าพัน กว่าคนโดยทางนี้ก็เชื่อว่ามีสาเหตุมาจากอัตราค่าจ้างงานขั้นต่ำที่ต่ำหลายพออยู่ในระดับเพียงหนึ่งล้านสามแสนกีบต่อเดือนเท่านั้นหรือประมาณ สองพันห้าร้อย บาทซึ่งบ่เพียงพอกับค่าครองชีพที่ปรับตัวขึ้นในแต่ละวันในขณะที่ค่าเงินกีบก็ตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องจึงได้เฮ็ดให้สมาคมตัดหยิบแห่งชาติลาวต้องได้แก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างให้สอดคล้องกับสภาพการในเวลานี้โดยเราลองมาฟังบทสัมภาษณ์บางส่วนของนักธุรกิจลาวดังกล่าวนี้นำกัน
ค่าแรงงานบ้านเฮาก็ยังถือว่าค่าแรงงานยังต่ำอยู่ ตอนนี้แฮงต่ำหลาย แต่ว่ามันก็เป็นผลสะท้อนอันหนึ่งกลับขึ้นมาอีกเนาะ ความหมายอยากเปรียบเทียบว่าในเมื่อก่อนเงินเดือนต่ำสุดคันถ้าว่าเทียบใส่เงินตราต่างประเทศก็สิมีหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเหรียญเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เงินคันว่าค่าแรงงานขั้นต่ำเป็นหนึ่งล้านสองแสน คันเทียบกับปัจจุบันเงินมีแต่แปดสิบเหรียญเนาะ ก็ถือว่ากำลังเจรจากันให้ยกระดับเงินเดือนนี้ขึ้นเติมอีกเนาะ แต่เงินเดือนปกติที่พวกเราจ่ายมันก็จ่ายหันอยู่แล้วเนาะ อย่างน้อยก็ประมาณสองล้านห้าขึ้นไป อันนี้แม่นเงินที่ว่าพนักงานได้รับบ่เว้าถึงสวัสดิการอื่นๆ
และเมื่อเฮาอิงตามกับการรายงานจากทางด้านสหพันธ์แรงงานลาว ก็ได้ให้ฮู้ว่ามาในปัจจุบันแรงงานลาวที่ยังว่างงานมีจำนวนหลายถึง หกหมื่นสี่พัน กว่าคน จากกำลังแรงงานที่อยู่ในภาคการผลิตต่างๆจำนวนทั้งหมด สองล้านสี่แสน กว่าคนในทั่วประเทศ และพร้อมนั้นในต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้ก็มีแรงงานลาวจำนวน สามหมื่นแปดพัน กว่าคนที่เดินทางไปทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายในต่างประเทศ โดยหลายที่สุดก็แม่นประเทศไทยที่แรงงานลาวเดินทางไปทำงานหลายที่สุด ในขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมของประเทศลาวก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าอัตราค่าจ้างแรงงานลาวในปัจจุบันถือเป็นอัตราค่าจ้างที่ต่ำที่สุดในอาเซียน โดยมีสิงคโปร์ที่เป็นประเทศที่มีค่าจ้างสูงที่สุดตามด้วยบรูไน มาเลเซีย อินโดนีเซีย ไทย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม กัมพูเชีย และเมียนมา โดยเมื่อพิจารณาประกอบกับค่าครองชีพด้วยกันนั้นก็ยังปรากฏว่าแรงงานลาวต้องแบกรับภาระค่าครองชีพที่สูงที่สุด โดยเห็นได้จากอัตราเงินเฟ้อที่สูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และดัชนีราคาการส้มใส่ที่สูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในห้าเดือนต้นปี สองพันยี่สิบสาม เทียบใส่ในระยะเดียวกันของปี สองพันยี่สิบสอง ถือว่าสภาวะค่าครองชีพที่ยังยุ่งยากหลายและลำบากต่อกับแรงงานลาว จึงเฮ็ดให้คนลาวแห่หลั่งไหลไปทำงานอยู่ประเทศไทยเพิ่มหลายขึ้นนับมือ และต่อกับสภาพการการขาดแคลนแรงงานลาวในตอนนี้ ก็ได้เฮ็ดให้คนลาวจำนวนหลายออกมาแสดงความกังวลและเห็นใจต่อกับแรงงานลาวที่ต้องไปทำงานอยู่ต่างประเทศ เพราะมันคือหนทางเดียวของการอยู่รอด โดยคอมเมนต์แรกเพิ่นก็ได้กล่าวว่า ประเทศลาวพัฒนาช้าขาดแรงงานวัยหนุ่มหัวหน่วย เอส เอ็ม อี เดินก็ยาก ถ้าทางภาครัฐบ่แก้ไขดีๆ มีอันตรายหลาย ปัจจุบันค่าไฟฟ้าก็แพงอีก และค่าแรงตามนโยบายหาเสียงแม่นเพิ่มขึ้นอีก มีผลกระทบโดยตรง โดยเฉพาะราคาสินค้าที่สูงขึ้น เพราะขึ้นทั้งพลังงานและแรงงาน ย้อนค่าแรงถูก ประชาชนลาวจึงต้องไปหางานอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน หรือบ่ก็บ่อยากเฮ็ดเวียกในประเทศลาว เฮ็ดให้มีการว่างงานหลายขึ้น เงินเดือนมันบ่พอกิน ยังสิว่าบ่อดทนอยู่บ่ อยู่ประเทศไทยได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นเงินลาวเท่าใดท่านฮู้บ่ ถ้าประเทศลาวได้เงินคือกับอยู่ประเทศไทย แบบนั้นคงสิบ่มีไผอยากหนีออกจากบ้านดอก ภาคเอกชนต้องแก้ไขเงินเดือนพื้นฐานขั้นต่ำเป็นเงินดอลลาร์ ซึ่งในเมื่อก่อน หนึ่งจุดสอง ล้านกีบเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ฉะนั้นปัจจุบันได้เพียงแต่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ เพราะสินค้าที่ผลิตและส่งออกล้วนแล้วแต่มีรายรับเป็นเงินดอลลาร์ แสดงว่านายทุนแม่นมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น บ่แม่นว่าคนลาวมีความอดทนน้อย แต่เป็นญ้อนเงินเดือนที่ต่ำหลาย เฮ็ดให้เฮ็ดเวียกบ่สมกับค่าแรงงาน บ่มีประกันภัย บ่มีเงินอุดหนุน บ่มีเงินโบนัส เฮ็ดให้แรงงานลาวบ่มีแนวสิกิน จำเป็นต้องออกจากเวียกมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำพ่อนำแม่ เฮ็ดแล้วบ่อยากจ่ายเงินให้เขา แบบนี้คนลาวเขาก็หนีไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย เพราะว่าเฮ็ดเวียกอยู่ไทย สิ้นเดือนแล้วเขาจ่ายเงินให้โลด การออกไปขายแรงงานอยู่ต่างประเทศ ถือเป็นอีกวิธีหนึ่งและวิธีเดียวที่ได้เงินเข้าประเทศแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่างกับการส่งสินค้าออกขาย ถึงจะเป็นจำนวนหลาย แต่ก็เป็นเพียงตัวเลข ปัญหาหลักๆ คืออัตราเงินได้น้อยแฮง บ่ทันกับระบบปัจจุบันและอนาคต จึงเฮ็ดให้แรงงานภายในประเทศแห่หลั่งไหลออกนอกประเทศ ดังที่ปรากฏในปัจจุบัน ควรมีการปรับปรุงการจ้างงาน และคุ้มครองการตอบแทนให้ดี และขับเคลื่อนทุกห้าปี เป็นแผนแต่ละระยะ ถ้าบ่ฉะนั้นเราจะพบกับปัญหานี้ตลอดไป ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวลาวที่แสดงความกังวลต่อกับสถานการณ์ที่มีคนลาวจำนวนหลายแห่หลั่งไหลไปเฮ็ดเวียกที่ประเทศไทยเกือบจนหมดประเทศแล้วในปัจจุบัน